มาตรา 82 วรรคหนึ่ง ผู้ใดประสงค์จะขอจดทะเบียนลงชื่อเป็นผู้จัดการมรดกในหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน ให้ยื่นคำขอพร้อมนำหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินและหลักฐานการเป็นผู้จัดการมรดกมายื่นต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 71 ถ้าเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาล ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการจดทะเบียนให้ตามคำขอ แต่ถ้าเป็นผู้จัดการมรดกกรณีอื่น ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทำการสอบสวนและตรวจสอบหลักฐาน และให้นำความตามมาตรา 81 วรรคสองมาบังคับใช้โดยอนุโลม เมื่อไม่มีผู้โต้แย้ง ให้พนักงานเจ้าหน้าที่จดทะเบียนลงชื่อผู้จัดการมรดกในหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นได้ แต่ถ้ามีผู้โต้แย้งก็ให้รอเรื่องไว้ และให้คู่กรณีไปฟ้องร้องต่อศาล เมื่อศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดประการใด ให้ดำเนินตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลนั้น วรรคสอง ในกรณีที่ผู้จัดการมรดกซึ่งมีชื่อในหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน ได้ขอจดทะเบียนสิทธิในที่ดินให้แก่ทายาท ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการจดทะเบียนให้ตามคำขอ โดยไม่ต้องประกาศตามมาตรา 81 วรรคสาม ในกรณีที่ทรัสตีของทรัสต์ได้ดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วขอจดทะเบียนในฐานะเป็นทรัสตี เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการสอบสวนพยานหลักฐานแล้ว ให้ดำเนินการจดทะเบียนได้